สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV ทุกวันนี้เวลาผมดูข่าวน้ำท่วมนะครับ ผมคิดถึงเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ ผมคิดถึงความที่ตอนนี้ทั้งสปภ.และก็กทมนั้นก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกส่วนนะครับ ผมคิดถึงความยากลำบากของคนที่ติดอยู่ในพื้นที่ ที่หน่วยงานของรัฐประกาศให้อพยพ แต่ว่าก็ไม่ยอมออกมานะครับ เพราะว่าไม่ยอมทิ้งบ้านตนเอง คิดถึงความยากลำบากของคนที่ไม่มีอาหารจะกิน ไม่มีน้ำจะดื่ม ไม่มีไฟฟ้าจะใช้ แน่นอนนะมันมีความเสียหายที่เกิดขึ้น อย่างมหาศาลในครั้งนี้ ความเสียหายต่อชีวิตประชาชน บ้านเรือนประชาชน แล้วก็มีความเสียหายแน่นอนต่อเศรษฐกิจนะครับ ตัวเลขของมหาวิทยาลัยหอการค้า ที่เขาได้ประเมินออกมาเนี่ยมันจะเสียหายไปถึงปีหน้าด้วยซ้ำไปนะฮะปีหน้าน่าจะมีเม็ดเงินสูญหายไปจากเศรษฐกิจไทยประมาณ 300,000 ล้านบาทอย่างน้อย ส่วนเศรษฐกิจในปีนี้อาจจะโตได้เพียงแค่ 2% คราวนี้ผมก็คิดถึงประเด็นต่างๆ เหล่านี้ แต่ว่าถ้าจะมองไปอีกมุมหนึ่ง มันมีความเสียหายอีกด้านหนึ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะ ไหนๆนี่เป็นรายการที่ผมคอมเมนต์เรื่องการเมือง ขอคอมเมนต์เรื่องการเมืองนิดหนึ่ง ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องน้ำท่วมเลย แต่ว่ามันเป็นผลข้างเคียง ที่ทำให้ขาดโมเมนตัมในการปฏิรูป การเมืองของประเทศที่เป็นปัญหาอยู่ ขาดโมเมนตัมของการปฏิรูปการเมืองของประเทศที่เป็นปัญหาอยู่2 วันที่ผ่านไปเนี่ยผมนั่งดูคุณสนธิลิ้มทองกุลจัดรายการทาง ASTV ซึ่งไม่ได้จอดำนะฮะผมก็นั่งดูทางเว็บ ของ manager เขาแหละ คุณสนธิก็ร่ายยาวนะฮะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลนี้ ในการที่จะพยายามช่วยเหลือพื้นที่ฝั่งตะวันออก นะฮะเหมือนกับว่ามันเป็น double standard นะฮะในการบริหารจัดการ ปัญหาน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครของรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ ผมก็นั่งคิดอยู่ในใจว่าก็คงมีคนจำนวนมาก ที่ฟังคุณสนธินั่งพูดนะฮะแล้วก็นั่งอธิบายความแบบที่คุณสนธิได้เคยอธิบายความในช่วงปี 2548 และ 2549 นะฮะพูดง่ายบรรยากาศของการจัดรายการเนี่ยเหมือนกับในช่วงปี 48 49 เลย และผมเชื่อว่าฐานเสียงหลักของพันธมิตรที่เคยฟังคุณสนธิในยุคนั้น ก็คงยังฟังคุณสนธิเวลาที่เขาพูดง่ายอภิปรายการทำงานของสบพในแบบที่ทำให้คุณเข้าใจสถานการณ์แบบมุมหนึ่งมุมของคุณสนธิ ผมนึกถึงเรื่องนี้ เสร็จแล้วผมก็นึกถึงอีกเรื่องหนึ่ง นะอดีตนายกรัฐมนตรีหลายคนบอกว่านายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้น ตอนนี้นั้น ดีกรีนั้น เทียบเท่าอดีตนายกหลายคนไม่ได้ ผมก็นึกถึงสมัยที่มีการยึดอำนาจใหม่ๆนะพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ประธานคปคหลังจากนั้นเป็นประธานคมช.ยึดอำนาจไล่พลเอกสุรจุลานนท์ ลงมาเป็นนายกรัฐมนตรีจากเดิมที่เป็นองคมนตรี ผมก็นึกถึงตอนนั้นแล้วผมก็พยายามนึกถึงในปัจจุบันว่าโอเค สมมุติคนมีคนที่มีดีกรีแบบครบถ้วน มีบารมีมีประสบการณ์ มีวัยวุฒิด้วย อาจจะมีคุณวุฒิ ทางด้านงานของหน่วยงานราชการเนี่ย สูงกว่าคุณยิ่งลักษณ์ พอเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย บริหารงานสำเร็จไหม มันก็ไม่สำเร็จ นะผมก็นึกถึงเรื่องนี้ ผมนึกถึงความที่คุณสนธิตอนนี้เริ่มกลับมา ผมคิดถึงความที่คนอย่างคุณศิรศัยเริ่มเข้ามามีบทบาทอีกครั้งในตอนนี้ผมนึกถึงสมัยตอนนั้นที่พลเอกสุรฤทธิ์เป็นนายก เสร็จแล้วผมก็มานั่งนึกถึงความพยายามของฝ่ายหัวก้าวหน้าที่เขาพยายามขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่าง ในช่วงก่อนน้ำท่วมอย่างเช่น คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงนะรอดคดีต่างๆมาได้ก็ยังมีคดีความอยู่ ในที่สุดก็ได้เข้าไปเป็นสส แล้วก็กำลังที่จะเคลื่อนไหวเพื่อผลักดันให้มีการหาความจริงสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในเดือนพฤษภาคมของปีที่แล้วว่าตกลงแล้วเนี่ย91 ศพนั้นเป็นฝีมือของใคร ในขณะเดียวกันผมก็คิดถึงอาจารย์วรเชษฐ์ภาคีรัตน์แล้วก็คณะนิติราษฎร์กลุ่มนิติราษฎร์ที่เขาเสนอให้มีการปฏิรูปแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งใหญ่ให้เป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นฉบับก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นเป็นแบบ2489เป็นแบบ2540เป็นแบบ2475ผมคิดถึงทั้งหมดนี้แล้วผมรู้สึกเสียดาย ผมเสียดายและผมเสียดายแม้กระทั่ง การชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงปีที่แล้วทั้งหมดแล้วก็ปีก่อนหน้านั้นด้วย คือโอกาสของการที่จะสร้างโมเมนตัม เพื่อเคลื่อนไหวเพื่อปฏิรูปสถาปัตยกรรมทางการเมืองครั้งใหญ่เนี่ยสำหรับสังคมไทยเนี่ยมันไม่ค่อยมี คืออยู่ดีๆพูดง่ายๆคุณออกไปชุมนุมเนี่ยทำไม่ได้ อยู่ดีๆคุณจะมีรัฐบาลที่จะแก้รัฐธรรมนูญแบบเด็ดขาด ทำไม่ได้มันไม่มีโมเมนตัมเนี่ยมันทำไม่ได้ที่ผมเสียดายทุกวันนี้ก็คือว่าผมนั่งคิดอยู่ในหัวแล้วมัน มี3ประโยคที่โผล่ขึ้นมาในหัวของผมตอนนี้ ความพยายามของฝ่ายประชาธิปไตยตอนนี้จมไปกับน้ำเสื้อแดงอาจตายเปล่า อาจตายเปล่า วิญญาณของหัวก้าวหน้าเนี่ยจะกลายเป็นผีที่ไม่มีร่างสิง คือ3ประโยคนี้มันโผล่ขึ้นมาในหัวของผมเพราะว่าผมกำลังคิดว่าตอนนี้เนี่ยน้ำท่วมขนาดนี้และนานกว่านี้อีกหลายสัปดาห์สมมติอีกหลายเดือน แน่นอนมันเสียหายสำหรับประเทศชาติชีวิตประชาชนทุกคนแล้วก็เศรษฐกิจ แต่ว่าอีกความเสียหายหนึ่ง ที่เป็นความหายนะที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วมครั้งนี้ก็คือการเสียโมเมนตัม ในการปฏิรูปการเมืองไทย ถามว่าทุกวันนี้ถ้าเกิดรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์หยิบเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญขึ้นมาแบบที่นิติราษฎร์เสนอ จะทำได้ไหม ถามว่าตอนนี้มีโมเมนตัมที่จะต่อต้าน แนวคิดนะในการบริหารจัดการอำนาจในประเทศแบบประชาธิปไตยครึ่งใบเนี่ย นะแนวโมเมนตัมในการต่อต้าน การกระทำแบบนั้นเนี่ยมันแรงเหมือนเดิมไหมเหมือนกับที่ตอนเพื่อไทยเพิ่งชนะการเลือกตั้งไหม มันไม่มีโมเมนตัมแบบนั้นโมเมนตัมทุกวันนี้มันมีที่จะแก้ไขพรบการจัดระเบียบ ราชการกระทรวงกลาโหมเนี่ย เพื่อให้นักการเมืองสามารถแต่งตั้งผบ.เหล่าทัพได้โดยตรงเนี่ย นะหรือน้อยได้มีสิทธิ์ในการเลือก มันมีโมเมนตัมที่จะทำอย่างอะไรอย่างนั้นไหมมันไม่มีโมเมนตัมแล้ว นะเพราะฉะนั้นผมก็ดูภาพน้ำท่วมเนี่ยนะฮะทุกวันแล้วมันก็เครียดไปกับสถานการณ์น้ำท่วมยิ่งเครียดไปกับสถานการณ์น้ำท่วมมากแล้วผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูทีวีในแต่ละวันดูช่องฟรีทีวีทุกวันข่าวน้ำท่วมทั้งวันทั้งคืนหนังสือพิมพ์ตื่นมาตอนเช้าข่าวน้ำท่วมตลอดทั้งวันตอนนี้ก็มีคณะกรรมการใหม่2ชุด นะฮะขึ้นมาเพื่อฟื้นฟูและสร้างประเทศซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เรื่องของเศรษฐกิจ ผมก็นั่งคิดว่าสงสัยโมเมนตัม หรือแรงผลักดันหรือเขาเรียกว่าแรงเฉื่อยในการที่จะ ขับเคลื่อนกระบวนการปฏิรูปกฎหมายของประเทศตั้งแต่พรบฉบับต่างๆที่เป็นปัญหาที่ล็อกให้อำนาจอยู่ที่ฝ่ายตุลาการและองค์กรอิสระ และรัฐธรรมนูญในมาตราสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับการยุบพรรค เกี่ยวกับการเพิ่มอำนาจให้กับฝ่ายตุลาการในการแต่งตั้งองค์กรอิสระเกี่ยวกับการ คัดสรรสวแทนที่จะเลือกตั้งสว กฎหมายหมิ่น มาตรา112เนี่ยมันมีโมเมนตัมที่จะแก้เรื่องพวกนี้ไหม นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นฮะน้ำท่วมทำให้โอกาสในการปฏิรูปการเมืองมันจมไปกับน้ำ แล้วเดี๋ยวพอคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมเสร็จกลับมาแล้วหยิบประเด็นต่างๆพวกนี้มาจัดการเนี่ย แน่นอนฝ่ายต่อต้านเขาออกโรงแน่ออกมาแน่ แล้วก็เคลื่อนขบวนกันครั้งใหญ่แน่ นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นความหายนะที่เกิดขึ้น ที่หนีไม่ได้ตอนนี้ก็คือว่ามันไม่มีโมเมนตัมในการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญของประเทศ แล้วเพราะว่าทุกอย่าง มันจมไปกับน้ำนะน่าเสียดายจริงๆเพราะว่าโมเมนตัมในการทำอะไรแบบนี้เนี่ยมันมีไม่มากแล้วหลังเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งมันมี แต่ตอนนี้มันหายไปกับน้ำจริงๆถึงเวลาของช่วง Daily Cover รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็เป็นรัฐบาลที่ตอนนี้ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์เยอะผมเชื่อว่ารัฐบาลเขาก็ทำได้ดีที่สุดนะฮะ ภายใต้เงื่อนไขที่มีอยู่ตั้งคณะกรรมการ2ชุดนี้ขึ้นมาผมเชื่อในฝีมือของคนที่มาอยู่ในทีมแล้วก็ผมเชื่อว่าสปพนั้นทำได้ตอนนี้แบบที่ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วอย่างไรก็ดี ก็ต้องฟังคำวิพากษ์วิจารณ์กันบ้างนะครับบทความของ คอลัมนิสต์นะฮะคุณใบตองแห้งซึ่งเขียนบล็อกกับทาง voicetv.co.th ด้วยนะครับอันนี้ลงในเว็บของประชาไทย .com นะฮะคลิกเข้าไปอ่านดูได้นะครับบอกว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ ที่ต้อง repair ต้องซ่อมแซม มีจุดบกพร่องอยู่นะครับในการทำงานรายละเอียดเป็นอย่างไรคำแนะนำของคุณใบตองแห้งเป็นอะไรบ้าง ท่านผู้ชมลองเข้าไปอ่านดูนะครับแล้วก็อ่านบล็อกของคุณใบตองแห้งที่นี่ทางเว็บไซต์ของ voicetv.co.th ได้ด้วยนะครับเข้าไปอ่านดูได้แล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมา เรื่องอสมทฮะจะพูดสักทีครับเรื่องนี้เงียบอยู่ใต้น้ำเหมือนกันนะฮะอสมท ประธานบอร์ดชนกับรัฐมนตรีคลังนะฮะเรื่องเป็นอย่างไรช่วงหน้าครับ
รูปแบบการใช้ชีวิตไม่เคยมีกฎเกณฑ์ตายตัว เรามีบางมุมที่ไม่มีใครเห็น เรามีอีกโลกที่ตัวตนของเราได้แสดงออกเต็มที่
สวน ก็คือว่าถ้าเกิดใน
ชีวิตไม่ได้มีเพียงด้านเดียว
อ๋อค่ะแป๊บนึงนะคะกางเกงสีแดงเหรอคะพี่ดูในเว็บของหนูยังอะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอเช็คสต็อกก่อนนะคะ
5 บวก 5 8 ครั้ง
หลายครั้งเราทำหลายหน้าที่ในเวลาเดียวกัน
นั่นแหละแล้วก็ถึงผลลัพธ์
หลายครั้งสิ่งที่คนอื่นเห็น ก็ไม่ใช่เราทั้งหมด เพราะชีวิตมีหลายด้าน AIS พร้อมตอบทุกด้านของการใช้ชีวิตที่เป็นคุณ AIS ชีวิตในแบบคุณ
สำหรับคนที่ไม่ได้มีโอกาสอ่านหนังสือพิมพ์มติชนเนี่ยจะไม่ได้มีโอกาสตามเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ถือหุ้นใหญ่ ของบริษัทอสมทจำกัดมหาชนกับ บอร์ดนะของบริษัทอสมทจำกัดมหาชนคือในประเทศที่มีโครงสร้างเศรษฐกิจแบบปกติเนี่ยนะฮะมันจะไม่มีความขัดแย้งเช่นนี้เพราะว่าผู้ถือหุ้นใหญ่นั้นก็จะเลือกบอร์ด นะถ้าสมมติถ้าคุณถือหุ้น 60% หรือ 70% แบบที่กระทรวงการคลังนั้นถือนะฮะในประเทศที่มีโครงสร้างเศรษฐกิจแบบปกติแต่ว่าเมืองไทยเนี่ย มันเป็นแบบที่เรียกว่ารัฐวิสาหกิจที่เข้าไปในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มีผู้ถือหุ้นใหญ่แต่บังเอิญผู้ถือหุ้นใหญ่ยังเป็น รัฐบาลแต่รัฐบาลไม่มีสิทธิ์ในการแทรกแซงเพราะว่าโดย แนวทางในการปฏิบัติที่เป็นประเพณีเนี่ยรัฐบาลต้องไม่แทรกแซงรัฐวิสาหกิจ แต่ว่ารัฐวิสาหกิจนั้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ และรัฐบาลเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ เดี๋ยวอธิบายอีกที มันฟังแล้วมันไม่ค่อยมีเหตุมีผล คุณธนวัฒน์วันสมนะครับถูกบอร์ดนั้น ปลดออกพูดง่ายๆเลยฮะคือไล่ออกเชิญออกเลยฮะซึ่ง เรื่องราวข้างในผมไม่ทราบจริงๆว่าอะไรเกิดขึ้นตอนแรกมีการคาดเดากันแบบที่ก็เป็นเพียงการคาดเดานะผมคิดว่าเรื่องนี้สื่อส่วนใหญ่ก็ไม่รู้อะไรเกิดขึ้น ผมเองก็ไม่ทราบแต่ว่าชัดเจนว่าประธานบอร์ดเนี่ยไม่พอใจกับผลงาน ของคุณธนวัฒน์วันสม คือให้ออกแล้วออกแบบทันทีแบบฟ้าผ่าเลย ก็นั่งคิดดูกันตอนนั้นว่าเฮ้ย การเมืองหรือเปล่า เมื่อเวลาผ่านไปปรากฏว่ามันชัดเจนมากขึ้นว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเมืองเลยไงฮะมันไม่ได้มีคำสั่งอะไรไปที่บอร์ดอสมทให้เปลี่ยนกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ คือบอร์ดเขาเปลี่ยนเอง ซึ่งถามว่าอันนี้มีสิทธิ์ไหม ในมุมมองของผมบอร์ดมีสิทธิ์ บอร์ดจะให้ CEO ออกเมื่อไหร่ก็ได้เป็นเรื่องของบอร์ดนะฮะผมคิดว่ากระทรวงการคลัง ในที่นี้เนี่ย ไม่มีสิทธิ์ไปแตะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าผมเห็นเหมือนกันว่ามันมีหนังสือก่อนหน้านี้ จากกระทรวงการคลังรองปลัดท่านหนึ่งไปที่บอร์ด ไปติงวิธีการที่เขา ไล่คุณธนวัฒน์วันสมออกแต่ผมมองว่าบอร์ดไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนรัฐวิสาหกิจหรือไม่ก็ตามมีสิทธิ์ไล่พนักงานทุกคนออก มันเป็นสิทธิ์ของบอร์ด ชอบทำไม่ชอบทำแฟร์ไม่แฟร์อีกเรื่องหนึ่งนะมันถูกต้องตามกฎหมายอย่างนี้ดีกว่า คราวนี้ประเด็นก็คือว่าไอ้ความขัดแย้งที่มันใหญ่กว่านั้นเนี่ยนะที่น่าสนใจและนี่เป็นเรื่องที่คุยกันในเชิงปรัชญาก็ได้คุยกันในเชิงหลักกฎหมายก็ได้ว่า รัฐมนตรีคลังเนี่ย กับประธานบอร์ดเนี่ย รัฐมนตรีคลังมีสิทธิ์ในการเปลี่ยนผู้บริหารไหม ตามที่อาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์เนี่ยประธานบอร์ดอสมทคนปัจจุบันเนี่ยได้ทำหนังสือชี้แจงถึงรัฐมนตรีคลังเนี่ย อาจารย์เขาได้ชี้แจงถึงแนวทางในการบริหารอำนาจของรัฐ ซึ่งรัฐนั้นไม่มีสิทธิ์ในการใช้อำนาจทางการเมืองที่มีอยู่ไปแทรกแซงการบริหารจัดการ หน่วยงานที่เป็นรัฐวิสาหกิจ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจที่เข้าไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์และเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์บริษัทจำกัดมหาชน โอเคถ้าเอาตาม ธรรมเนียมนี้อาจารย์สุรพลถูก หลายครั้งก็เป็นอย่างนี้หลายรัฐวิสาหกิจหลายแห่งก็เป็นอย่างนี้ แต่เอาอีกหลักการหนึ่งหลักการง่ายๆแล้วกันรัฐมนตรีคลังกำกับดูแลองค์กรที่ถือหุ้นถึง 70% ไม่ใช่ 20 ไม่ใช่ 30 นะฮะ นี่เป็นบริษัทจำกัดมหาชนที่ระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ได้แค่ 30% ที่เหลือให้กระทรวงการคลังถือ ถามว่ากระทรวงการคลังไม่มีสิทธิ์ฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่ที่จะเปลี่ยนบอร์ดเหรอฮะ ถ้าบอกว่าไม่มีสิทธิ์มันก็ผิดหลักการของบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เพราะถ้าเอาหลักของตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ผู้ถือหุ้นใหญ่ถึง 70% เนี่ยเปลี่ยนทั้งบอร์ดก็เปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่เป็น clashing ideas ว่า รัฐบาลแทรกแซงรัฐวิสาหกิจที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้ ใช้อำนาจการเมืองไม่ถูก อีกฝ่ายหนึ่งก็คือ ก็เขาถือหุ้นใหญ่ เขาถือ 70% ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังหรือเป็นคนคนเดียว ก็เปลี่ยนบอร์ดได้ถ้าเกิดถือหุ้น 70% เพราะฉะนั้นอันนี้น่าลองคิดดูว่าผมอยากเห็นเรื่องนี้ถึงศาลปกครองแล้วกัน ถ้าเอากันจริงนะฮะ ถ้าปลดประธานบอร์ดจริงผมอยากเห็นเรื่องนี้อยากเห็นบรรทัดฐานว่าศาลจะว่าอย่างไร นะครับไม่ใช่ว่าจะศาลจะเป็นบรรทัดฐานที่ถูกต้องเสมอไปแต่ว่าอยากเห็นว่าศาลปกครองจะว่าอย่างไร ถึงเวลาของช่วง Global Voices ตอนแรกจะบอกว่าอาจจะไปแต่ว่าไปแน่แล้วนะฮะเบอร์ลุสโกนีนายกรัฐมนตรีสุดยอดเป็นแมวเก้าชีวิตตัวจริงของการเมืองในยุโรป ก็ยอมลาออกจากตำแหน่งนะครับหลังจากที่ถูกแรงกดดันจากบรรดา สมาชิกสภาผู้แทนประชาชน ในอิตาลีที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคของเขานะฮะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ยกมือสนับสนุนให้เบอร์ลุสโกนีนั้น เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว แล้วก็ไม่ควรจะเป็นฮะไม่ควรจะเป็นไม่ใช่เพราะเรื่องอื้อฉาวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับงานปาร์ตี้เซ็กส์ที่เขามีที่มี ผู้หญิงไปปาร์ตี้กับเขาแล้วก็เป็นเรื่องอื้อฉาวทำให้นายกรัฐมนตรีอิตาลีเสียภาพพจน์นะฮะไม่ใช่เรื่องนั้น แต่มันเป็นความที่ ทำให้เศรษฐกิจยุโรปตอนนี้มันเป็นปัญหาไงฮะคืออิตาลีเนี่ย เป็นประเทศที่มีขนาดของเศรษฐกิจอันดับ3ของยุโรป รองจากเยอรมนีและฝรั่งเศส แต่อิตาลีก็เป็นประเทศที่เป็นหนึ่งในประเทศที่มีหนี้สาธารณะสูงที่สุดต่อ GDP ต่อโลกของโลก 50% แล้วอิตาลีก็เป็นประเทศที่อาจจะทำให้ มีวิกฤต ของค่าเงินยูโรหลังจากที่เขาพยายามแก้ไขปัญหากรีซมานาน วันนี้กรีซเอาอดีตผู้ว่าการธนาคารกลางมาเป็นนายกคนใหม่แล้วพยายามแก้ปัญหาเศรษฐกิจแต่ยังแก้ไม่ได้แต่ถ้ากรีซแก้ไม่ได้และอิตาลีล้มอีกประเทศหนึ่ง เผลอๆยูโรไปนะยูโรไปในที่นี้นี่คือค่าเงินยูโรมันจะตกฮวบเลย เพราะฉะนั้นความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นแน่นอนการลาออกผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมเบอร์ลุสโคนีนั้น ก็ไม่ได้เป็นคนที่แก้ปัญหาหนี้สาธารณะได้เลยนะฮะเพิ่มปัญหาด้วยซ้ำไป อาจจะไม่ได้ออกครั้งนี้เพราะเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับผู้หญิงหรือคดีต่างๆ แต่ว่าออกครั้งนี้เพราะเรื่องที่มีเหตุผลเกี่ยวกับสาระของเศรษฐกิจมากกว่า แล้วก็สมควรที่จะไปนะครับแต่ว่าเขาก็เป็นนายกมานานแล้วก็ได้สร้างผลงานมาเยอะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งมา จนเป็น legend เป็น legend ของการเมืองอิตาลีแล้วก็เป็นคนที่ จะไม่มีใครลืม แล้วก็มีโอกาสกลับมาอีกนะฮะอย่าลืมนะฮะว่าคนนี้เป็นแมวเก้าชีวิตของการเมืองในยุโรป พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมา Daily Quote ฮะ
คุณอาจใช้ความพยายามมากมายในการสร้างชื่อ คุณอาจสร้างผลงานดีๆมาตลอด และคุณอาจไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตที่สมบูรณ์ แต่จะไม่มีความหมาย ถ้าทุกสิ่งไม่ได้ลงท้ายด้วยความสำเร็จ บ่งบอกความสำเร็จของชีวิตได้ด้วยคำคำเดียว ลดาวัลย์
มันเป็นช่องโหว่ในการทำงานของภาครัฐนะครับไม่อยากโทษประชาชนเลย
ตามใจเขาเถอะลูก เขาจะปล่อยให้พวกฉันตายก็
เราเห็นการทำงานในเชิงที่ว่าน้ำสักหยดก็จะไม่ให้เข้ามา
Daily Quote วันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับมาจาก คนที่มีชื่อแรกว่านิโคโลเดอเบอร์นันโด แต่ว่าทุกคนคงรู้จักเขานามสกุลนะฮะมักคิอาเวลลี มักคิอาเวลลีนะฮะพูดเป็นภาษาอังกฤษไว้ว่า never get in your enemy's way when he's destroying himself. Never get in your enemy's way when he's destroying himself. ทำไมผมดูประโยคนี้ว่าเป็น daily quote รู้ไหมฮะ คืออันนี้แปลว่า never get in your enemy's way when he's destroying himself ก็คือ อย่าไปขวางทางศัตรูของคุณเวลาเขากำลังทำลายตนเอง อันนี้เป็น คำที่ทำให้ผมคิดว่านักการเมืองไทยตอนนี้ที่นั่ง ต่อว่ากันไปมาเนี่ยนะฮะ ฝ่ายค้านว่ารัฐบาลรัฐบาลว่าฝ่ายค้านสปภว่ากทมกทมว่าสปภเนี่ยผมกำลังคิดว่าเนี่ย ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินด้วยฝีมือในการบริหารงานดีกว่า ผมคิดว่าในที่สุดเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาจะรู้ไงว่า รอบนี้เนี่ยผู้ว่ากทมทำงานได้ดีหรือไม่ดี รอบนี้นายกรัฐมนตรี หรือประธานสปภทำงานได้ดีหรือไม่ดี คือแทบจะไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์อีกฝ่ายเลยด้วยซ้ำไป คือแทบจะไม่ต้องมีคนที่เป็นเหมือนเงามืดโฆษกด้านมืดออกมาแล้วก็ซัดอีกฝ่าย และอีกฝ่ายก็ซัดกลับ แทบจะไม่ต้องมีเลยเพราะว่า ผมคิดว่าในการทำงานของแต่ละฝ่ายตอนนี้มันก็มีจุดบกพร่องที่ทำให้คนนั้นประเมินได้เอง และบางคนก็ทำลายตนเอง ในรอบนี้ บางคนก็กลายมาเป็นฮีโร่ ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับเพราะฉะนั้น บางทีปล่อยวางก็ดีเหมือนกัน บางคนก็พังไปกับน้ำท่วมครั้งนี้บางคนก็เกิดเพราะน้ำท่วมครั้งนี้ หุ้นในวันนี้ปรับขึ้นมา 0.46 จุดนะครับ 0.05% 968.3 มูลค่าการซื้อขาย 25,443 ล้านบาทพูดถึงเกาหลีเหนือ นิดหนึ่งฮะ ปีหน้าในช่วงเดือนสงกรานต์เนี่ยนะฮะไม่ใช่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของเรา เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่เกาหลีเหนือเขาจะจัดนิทรรศการครั้งใหญ่ฉลองการครบรอบ100 ปี วันเกิด คือถ้า ปีหน้าช่วงสงกรานต์ของเกาหลีเหนือเนี่ย แล้วคิม อิลซองผู้ก่อตั้งประเทศเกาหลีเหนือยังอยู่เนี่ยเขาจะอายุ100 ปีเพราะฉะนั้นเขาจะจัดงานยิ่งใหญ่ ใหญ่โตมากงานฉลองเป็นวันเกิดของคิมอิลซังนะฮะ100 ปีแต่ว่าคิมอิลซังเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ ก็เลยจะให้เห็นภาพของคนที่จะเป็น คนที่เป็นหลานชายของคิมอิลซังคนที่เป็น บุตรชายของคิมจองอิลคนที่มีชื่อว่าคิมจองอันนะฮะ Daily Pick วันนี้คิมจองอันแล้วก็นี่คือผู้หญิง ที่ข่าวคราวใน Facebook ต่างๆบอกว่าเป็นภรรยานะฮะของคิมจองอัน นี่คือง่ายบุรุษหมายเลขหนึ่งแล้วก็สตรีหมายเลขหนึ่งคนคู่ต่อไปของเกาหลีเหนือ ส่วนอนุสาวรีย์ข้างหลังนั้นเป็นอนุสาวรีย์ของ อดีตผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือผู้ก่อตั้งประเทศและเป็นปู่ของคิมจองอันก็คือคิมอิลซัง นะฮะนี่คือหมายเลขหนึ่ง บุรุษและสตรีของเกาหลีเหนือในยุคต่อไปหลังจากคิมจองอิล นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้นะครับ ติดตามรายการ Intelligence นะครับหลังจากนี้แล้วก็พบกันในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งสำหรับรายการ The Daily Dose ตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ตอนเช้าด้วยนะอย่าลืม Wake Up Thailand นะครับ 7 นาฬิกาที่นี่ ทาง Voice TV วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ